พี่เล็กเป็นไง ลองใส่ใส่ดู
ใส่แล้ว ครั้งแรกรู้สึกรู้สึกครั้งแรกเลยก็คือรู้สึกสบายก่อนอันดับแรก แล้วก็นุ่ม
อ่า
เบา อ่ะมีความเด้งนะ มีความเด้ง
ตกใจเลยอ่ะ มันเด้งเด้งแบบตกใจ
แบบ
ทั้งนุ่มและเด้ง
วิ่งเลยไหมวิ่งเลยไหม
อ่า ได้ได้
<laughs>
โอ้ feeling แม่งดีมาก
มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนคู่ไหนเลยนะ
feeling แม่งได้มาก
อันนี้คือเร่งนี่คือมาเลยนะ
ใช่สี่สองห้า
แบบว่าทำรอบขาก็ได้นะจะก้าวยาวก็ได้นะ
โอ้โหสี่ ใช่ เยี่ยมเยี่ยม โอ้โหโอ้โหพรุ่งนี้ลงคอร์ดมัน
คือก้าวยาวก็ได้ครับ
ก้าวยาวก็ได้ ซอยถี่ก็ได้
เออ จะจะจะรอบขาก็ได้
ใช่ จะตบ จะเน้นตบก็ได้
เออคือถ้าถ้าเหยียบแรงๆนี่คือเด้ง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 กลับ
ใช่รู้สึกได้เลย โอ้โห น่ากลัวมาก น่ากลัวจริง น่าลองมาก
น่าลองน่าลอง
ผมว่าเป็นรองเท้าที่ทุกคนต้องมีว่ะ
ลองต้องลองครับต้องลอง
กระซิบราคาหน่อยพี่ย้งได้ปะ
อ่า
พี่ไม่รู้เลยว่ะ พี่ไม่รู้จริง แต่ช็อกแน่รู้ว่าวงการปั่นป่วนแน่
ผมว่า คร่าวๆนะคร่าวๆผมว่าไม่เกิน ห้าพันห้าร้อย บาท
อ่า
โอ
จาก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 ค่าเงินนะผมว่า
้ อ่าติดตามที่
ประมาณนี้
BananaRun นะ
ครับ
ได้ที่มาหน้าร้านครับ
โอ้
ครับ
เจอกัน
เจอกัน